สวัสดีครับผม ผมมิวเมโลครับผมใน episode นี้ผมจะสอนตึกสูงครับผม ตึกสูงอย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับ ก็ลักษณะมันจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะสอนแค่ชั้นแรกแล้วก็ชั้นที่สองนะครับ ส่วนชั้นที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วแต่คุณจะเอาไปเลือกเองเลยว่าตึกคุณอยากจะได้กี่ชั้นนะครับ เพราะมันทำได้สูงมากๆนะครับทำได้เยอะหลากหลายมากจริงๆนะครับ ผมจะสอนแค่ทฤษฎีของการสร้างชั้นที่ต่อๆขึ้นไปให้ดูเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำตึกสูง สี่ ห้า หก ชั้นจริงๆ มันกินเวลานานนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็มี <coughs> หก อย่างนะครับ อันดับแรกครับผมเป็น stained clay นะครับ หรือว่าบล็อกตรงนั้นนะครับ บล็อกเนี่ยที่ผมชี้อยู่นะครับ ก็คือคุณสามารถเลือกเปลี่ยนบล็อก จะเอาบล็อกอื่นเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบสีดำนะครับ ต่อไปเป็น quartz block นะครับ quartz block ก็เหมือนเดิมครับผม ถ้าจะเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนทั้งเซตก็คือเปลี่ยนทั้ง slab แล้วก็บันไดด้วยนะครับ อย่างเช่นผมจะเปลี่ยนไม่เอาควอตจะเอาเป็นอิฐแดง ผมก็ต้องเลือกที่เป็นอิฐแดงแบบ slab แล้วก็อิฐแดงแบบบันไดนะครับ เพราะจะได้เปลี่ยนสีด้านนอกบริเวณตรงที่คาดมันด้วยเนาะ อันดับต่อไปครับผมก็เป็นกระจกนะครับ กระจกเนี่ยเลือกใช้เป็นกระจกสีอะไรก็ได้ครับผม แต่สีที่ผมแนะนำวันนี้ก็คือสีฟ้านะครับ เพราะว่ามันตัดกับสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ และอันสุดท้ายก็คือประตูครับผม อันดับแรกนะครับ เราต้องสร้างส่วนบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ก่อนนะครับ ผมก็เลือกอ่าทางโล่งๆเลย ทางเข้าหน้าบ้านก็ตั้งไว้ก่อนสามบล็อกนะครับ จากนั้นก็เว้นไว้วางข้างๆกันอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ใช่ป่าวะ อ่าใช่นะครับ เอาวางไปอีกสองบล็อกครับผม ตรงนี้ไว้วางกระจกนะครับ วาง stained clay วางไปหนึ่งบล็อกครับ แบบนี้นะครับ จากนั้น <coughs> วางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็วางให้มันวางขึ้นมาหนึ่งบล็อก mark ไว้นะครับ จากนั้นวางหนึ่ง สองบล็อก แล้วก็วางขึ้นมาหนึ่งขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับ บล็อกที่สามนะครับ แล้วก็เว้นหนึ่ง สอง แล้วก็วางขึ้นมาอีก หนึ่ง สอง แล้วก็วางขึ้นมาอีก จะได้ทั้งหมดสามช่องแบบนี้นะครับ ถัดมาข้างๆก็เหมือนกันครับผม หนึ่ง สอง แล้วก็วางขึ้นมาหนึ่งบล็อก สามช่องเหมือนกันนะครับ วนกลับมาก็จะได้เหมือนกับได้เป็นห้องแล้วด้านนี้บ้างนะครับเรียบร้อยครับผม <coughs> จากนั้นนะครับวางขึ้นมาอีกสองบล็อกครับ ตรงนี้ก็วางขึ้นมาให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ วาง quartz block สองบล็อก แล้วก็สามบล็อก ให้มันชนกันเป็นตัว C แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ วางกระจก เดี๋ยวนะ ขอโทษขอโทษ วางขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกนะ ตรงนี้ ด้านหน้า ตัว C ข้างในจะมีทั้งหมด ช่องว่างสามบล็อกนะครับ ด้านใน ต่อไปตรงนี้นะครับ ก็ปิดหัวด้านบนครับผม หัวด้านบนแบบนี้ ด้านหลังครับผมเหมือนกันครับผมวางออกมา ให้เท่ากัน วางขึ้นมาให้เท่ากันแบบนี้นะครับวาง quartz block นะครับหนึ่งสองบล็อกครับผมแล้วก็วางขึ้นมา ให้มันชนกับตัว C เป็นตัว C แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดบล็อกด้านใน ขาดแค่ด้านบนกับด้านล่างนะครับตรงกลางครับผมวาง cross stair นะครับวางบันไดนะครับให้เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับด้านบนก็เหมือนกันครับผมจะเหลือช่องว่างหนึ่งช่องตรงกลางครับ วางกระจกลงไป ลักษณะประมาณนี้ นะครับจากนั้นก็ มีช่องมีช่องอยู่ใช่ไหมครับทุกช่องเลยเห็นไหมครับ ทำทุกช่องใส่กระจกลงไปยกเว้นบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงหน้าบ้านไม่ต้องใส่กระจกนะครับ ใส่กระจกทุกบล็อกเลย เมื่อใส่กระจกเสร็จเรียบร้อยนะครับด้านในครับผมตรงนี้นะครับไม่ต้องวางกระจกนะครับผมขออภัยที่ผมไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับขออภัยจริงๆนะครับ กระจกตรงกลางไม่ต้องวางนะครับแล้วก็ปูพื้นด้านในให้เรียบร้อยครับผมพื้นตรงนี้นะครับตรงมีช่องว่างหนึ่งบล็อกนะครับเลือกเอาสีพื้นสีอะไรก็ได้แต่ที่ผมแนะนำก็คือใช้ stained clay นะครับปิดข้างบนนะครับ แล้วก็ปิดทั้งข้างล่างนะครับ ตรงบริเวณด้านหลังนะครับ เว้นไว้ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ ตรงช่องนี้เว้นไว้นะครับ ถึงแค่เสาถึงแค่ขอบตรงนี้นะครับ ตรงเสาตรงนี้ไม่ต้องวาง วางสุดแค่ตรงนี้พอนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ขอดบล็อกนะครับ ตรงนี้คาดไปคาดบล็อก ไปสามบล็อกตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็วาง stained clay ยาวเลย พื้นตรงกลางตรงห้องใหญ่นะครับ ก็ตรงล็อบบี้ก็วาง ไปเลยครับ วางให้เต็มเลย เมื่อเสร็จด้านในเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเราได้บริเวณห้องนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการตกแต่งด้านนอกนะครับ วางบันไดไว้ข้างๆนะครับ ด้านล่างนะครับ ให้มันวางลงแบบในลักษณะแบบนี้นะครับ วางให้ รอบเลยครับ รอบตึก ด้านบนก็ด้วยนะครับ ด้านบน แต่ว่าด้านบนให้วางให้มันเงยหน้าขึ้นไปนะครับ เมื่อได้ข้างล่างชั้นชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็เป็นการตกแต่งภายในนะครับ ภายในบริเวณหน้าบ้านก่อนนะครับ หน้าบ้านนะครับ ใครจะใช้ประตูก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบสวยงามนะครับ แต่ว่าเลือกที่ว่าใครเข้าไปก็ได้นะครับ ก็วางกระจกไว้รูปลักษณะแบบนี้นะครับ วางรอบๆล้อมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับผมวางไปอีกสองบล็อกนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับประตูเลื่อนนะครับ เลื่อนผลัก ผลักเข้าผลักออกนะครับ บริเวณด้านในนะครับ มีผมมีวิธีตกแต่งให้คุณสองวิธีครับผม อย่างแรกก็คือตรงกลางนี้ที่ผมบอกว่าไม่ต้องวางกระจกใช่ไหมครับ วางบล็อก stained clay ลงไปนะครับ จากนั้นก็วางประตูวางจากด้านในนะครับ ก็จะได้ประตูแบบนี้นะครับ ซึ่งมีกระจกล้อมรอบข้างๆนะครับ ต่อไปถ้า อยากได้กระจกตรงกลางนะครับ ก็ ทุบกระจกออก แล้วก็วางกระจกตรงกลางแทน แบบนี้ แล้วก็วางประตูสองข้าง แบบนี้ แล้วก็วาง stained clay ก็จะได้ตรงกลางที่มีกระจกแล้วก็มีประตูสองประตูนะครับ หรือว่าวางทั้งคู่เลยก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงาม ต่อไปครับผมเป็นทางขึ้นชั้นสองนะครับ เดี๋ยวดูผมขอตรวจตาดูก่อนว่าชั้นแรกเรียบร้อยไหมโอเคนะครับ ชั้นแรกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นการขึ้นชั้นสองนะครับ ชั้นสองนะครับ สังเกตเสาตรงนี้นะครับ วางบันไดหนึ่งบล็อกนะครับ วาง quartz slab หนึ่งบล็อก วางบันไดขึ้นไปอีกหนึ่งบล็อก วาง quartz slab หนึ่งบล็อกนะครับ ขึ้นมาถึงด้านในตรงนี้นะครับ ไม่ต้องวาง slab นะครับ วาง stair ตรงนี้ แล้วก็วาง quartz slab ตรงนี้ แล้วก็วาง quartz stair อีกรอบหนึ่งตรงนี้ แล้วก็วาง วาง stained clay ปิดลงไปแบบนี้ ถึงแค่ตรงนี้พอนะครับ วางแค่สองบล็อกตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องวางนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ วาง stained clay ออกมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็ให้มัน ลงมาด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันคล้ายๆกับห้องอีกหนึ่งห้องใช่ไหมครับ เอา stained clay ปิดไว้ด้านบน แล้วก็วางประตูไว้อีก ตรงนี้ก็ไว้เป็นช่องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของด้านบนนะครับ นี่ครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นการขึ้นชั้นสองนะครับ ชั้นสองสร้างใช้ลักษณะเดียวกันเลยครับ สังเกตดูด้านล่างนะครับ ลอกลายด้านล่างเลยครับ เห็นได้ว่าลายด้านล่างนะครับ ใช้ เริ่มจากบันไดก่อนนะครับ บันไดวางให้รอบเลยครับ เมื่อวางรอบเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปวาง stained clay นะครับ จะเห็นได้ว่าลายมันจะตรงหมดเลยนะครับ เราวาง stained clay ไว้รอบๆตรงนี้ก่อนนะครับ ปูไว้ก่อน ครับ ทับรอยนะครับ รอยตรงไหนที่เป็น stained clay ก็วาง stained clay นะครับ ตรงไหนเป็นคอร์สก็วางคอร์สนะครับ อ่า แบบนี้ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคอร์สใช่ไหมก็วางคอร์ส อ่า ได้มาอีกหนึ่งชั้นด้าน ด้านบนเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็วางเสาขึ้นนะครับ วาง จะเห็นได้ว่าวางให้ตรงกันนะครับ ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สามใช่ไหม เป็นกระจกนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ วางขึ้นมาเว้นสอง หนึ่ง สอง สาม นี่ฮะ ตรงไหม ตรงใช่ไหมล่ะ หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม วางแค่ stained clay ก่อนก็ได้นะ คอร์สอย่าเพิ่งวางนะครับ เดี๋ยวจะงง อ่า เมื่อเราวาง stained clay เสร็จเรียบร้อยนะครับ วางคอร์สครับผม วางขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเริ่มต้นที่บริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ วางคอร์สขึ้นมา หนึ่ง บล็อกนะครับ หนึ่ง บล็อก แล้วก็ให้มันมาปิดไอ้ตรงนี้นะครับ ปิดช่องด้านหน้านะครับ แล้วก็ปิดช่องตรงนี้นะครับ ใช้ stained clay วางโปะตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง stained clay ไว้อีกหนึ่งบล็อก แล้วก็ปิดหัวด้านบนนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะสร้างเหมือนกับชั้นแรกที่เราสร้างเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราสร้างขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมากกว่าเดิมแค่นั้นเอง วางบันไดครับผม ไม่มีอะไรพิเศษเหมือนชั้นแรกเลยนะครับ บริเวณตรงนี้เป็นส่วนระเบียงด้านหน้านะครับ แล้วก็ใช้เป็นกระจกวางแค่อันเดียวแบบนี้นะครับ ก็จะได้บริเวณคล้ายๆกับสวนระเบียงนะครับ บริเวณด้านหลังครับผม ตรงนี้ก็วางกระจก เหมือนเดิมครับผม กระจกอันเดียวแล้วก็วางบันไดสองอันล้อมรอบนะครับ แบบนี้ แล้วก็ วางกระจกจะเห็นได้ว่ามีช่องอยู่ใช่ไหมครับ เราก็วางกระจกครับผม แต่เดี๋ยวด้านในผมลืมบอกด้านใน นะครับ ตรงที่ผมวางเมื่อกี้ที่ทุบออกเมื่อกี้ทุบออกตามด้วยนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ เริ่มวัดจากตรงนี้นะครับ วางสองช่องนะครับ แล้วก็ วางให้พอดีกับบล็อกด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดหัว หรือไม่ก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับ วางยาวแบบนี้ วางชนแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็วาง แล้วก็เหมือนเดิมครับผม มันจะมีพื้นหลุมลงไปเป็นหลุมใช่ไหมครับ เราก็ปูพื้นเลยครับ แล้วก็วางกระจกให้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนขั้นตอนที่น่าจะยากที่สุดสำหรับโครงสร้างอันนี้แล้วนะครับ ก็คือการต่อ ระหว่างพื้นตรงกลางนะครับ แล้วก็ให้บันไดมันเชื่อมกันนะครับ จะเห็นได้ว่าผมปูพื้นด้าน ด้านในห้องเรียบร้อยกับด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตรงกลางผมยังไม่ปูนะครับ ผมจะได้ปูพร้อมๆกันเผื่อบางคนจะงงนะครับ ผมปูพื้นก่อนนะครับ ก็ปูพื้นเลยครับ ปูให้ถึง ถึงเสาตรงนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ วาง stained clay สองบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้วางบันได หนึ่งบล็อกนะครับ ก็จะได้ทางขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางตรงนี้ชั้นที่สองนะครับ ทางขึ้นไปอีกชั้นข้างบนนะครับ คุณก็วางตรงนี้ครับผม บันไดนะครับ วางอย่างนี้ครับผม แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันครับผม วาง quartz slab หนึ่งบล็อกนะครับ วางบันไดหนึ่งบล็อกครับผม วาง quartz slab หนึ่งบล็อกครับผม วางบันไดหนึ่งบล็อกครับผม อ่าไม่ไม่ต้องวางบันไดขอโทษขอโทษขอโทษ อ่าขยับมาด้านนี้นะครับวางบันไดอีกหนึ่งบล็อกนะครับแล้วก็วาง quartz slab หนึ่งบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้วาง quartz stair นะครับ แล้วก็ ด้านบน ถ้าขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ต้องปูพื้นมันก็จะขึ้นมาด้านบนอย่างนี้อีกหนึ่งบล็อกแล้วเราก็วาง quartz stair ตรงนี้นะครับก็จะได้ เหมือนกันนะครับทางขึ้น ตรงนี้ก็เราก็วาง ควอต อ่าไม่ใช่ quartz วาง stained clay นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะโล่งใช่ไหมครับ วางขึ้นไป สองบล็อกนะครับ สองบล็อกสองบล็อกสองบล็อก สองบล็อกมาถึงด้านบนตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ครับผมถ้าอ่า อ่าหาบันไดปิด ไม่ใช่หาบันไดดิหาประตูปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นเหมือนกับทางขึ้นเปิดปิดเปิดปิดนะแล้วก็วาง stained clay ไว้ อย่างนี้นะครับ เป็นประตูปิด ก็คือใครขึ้นใครลงนะครับแต่ไม่ต้องวางก็ได้ครับผม วางแค่ประตูปิดชั้นล่างไว้เก็บของนะครับตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นทางขึ้นทางลงทางขึ้นทางลงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับตรงนี้ก็ เหมือนชั้นล่างเลยครับตกแต่งก็คือวางกระจก แบบนี้ก็ได้นะครับวางสองข้าง แล้วก็วาง stained clay ไว้ตรงกลางแล้วก็วางประตูจากด้านใน แล้วก็ อีกสไตล์หนึ่งก็คือวางกระจกไว้ตรงกลาง แล้วก็วางประตูไว้จากด้านในทั้งสองข้าง แบบนี้ แล้วก็วาง stained clay ด้านนอก ตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะครับ เสร็จแล้วครับผม ทีนี้เราอยากจะสร้างกี่ชั้นก็ได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และแต่พื้นที่ที่คุณโปรเทคไว้นะครับหรือว่าพื้นที่ที่คุณต้องการนะครับบริเวณรั้วด้านนอกก็เอาไปล้อมกรอบกันเองนะครับคิดว่าน่าจะไม่ยากสำหรับทุกคนนะครับ น่าจะเสร็จสิ้นแล้วล่ะครับสำหรับตึกสูงนะครับ ใครอยากมีอะไรให้ผมสร้างก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้วิดีโอทุกๆวิดีโอหรือว่า ไปส่งข้อความใน Facebook ก็ได้ครับว่าอยากให้ผมสร้างอะไรนะครับอย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็ไปกดติดตาม ในแฟนเพจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเหมียวเมโลครับผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ